ดีครับแอฮมแอฮมวันนี้พบก,กับจานพีนักปั้นนะผมนักปั้นในตำนานหยอกหยอกหยอกเมื่อวานก็ปั้นวันนี้ก็ปั้นพรุ่งนี้ก็ปั้นนะฮะกับจานพีตีมือแตกช่องนี้คนดีคนเดิมนะจ๊ะโอ้ยไปวันนี้อยู่ในเกมดินเนอร์ดีไลน์อาหารเลิศรสมาวันนี้เรามาทุน500บาทนะฮะได้ขอหแหงแวะมาจัดเบ็ดก่อนเลย9บาท 50าสิบหมุนไปเปิดเบอเบิสเอ้าตีเกมแต่หัวเกมเอ้ยตีเกมแต่ต้นเกมเลยหรือโอ้โหโจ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 โแหม่วันนี้มันช่างดวงดีเหลือเกินนะแป๊บหนึ่งอ้อยนี่มา ฟีเกลือนะเนี่ยดูทรงดูทรงน่าจะฟีเกลเนะี่ยโอโ้เรียบร้อยเรียบร้อยฟีเกลือเบ็ดเก้าบาทได้สามสิบบาทโอ้โหโอ้โหเลือเกลือเกลของแท้เลยเนี่ยอื้อหือดูสีแตกด้านนอกอยังเยอะกว่า ไปเกมอีกนะโอ้โหอะไรกันครับนี่วันนี้อ่ะมาเลยเลยนะฝากกดไลค์ like, กด Subscribe กับช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะแล้วลร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรีในกลุ่มนะจ๊ะอ่าเราจะกลุ่มก็จะปักหมดุดลิงไว้ใต้ล่างนะใครอยากเข้ามาก็เข้าฟรีนะจ๊ะมีลิงก์ติดต่อมีลิง,ลงก์เพจอย่าลืมกดไลค์เพจให้ใจเงินลูตอนนี้ยอดซับก็จะครบ200แล้วนะ ก็ฟอกกแชร์กันด้วยนะจ๊ะเอามาังกวันก้อนโตเท้าไร่เท้าไร่โอ้โหก,กันได้เยอะก็ฟรีเกมแล้วกันนะๆๆเอาฟรีเกมอีกแล้วฟรีเกมอีกแล้วโอ้โหแตกดีเหลือเกินแต่จะเกลือหรือเปล่า ได้3ามบาทนะ่ม่อกี้ได้3าบาทดูรอบนี้เท่าไรสามว่ะไม่อีกคูณเก้าอือได้มาร้อยกว่าบาทได้มาร้อยกว่าบาทตายรวมสิบเอ็ดอโอโได้เก้าบาทแชงไงหมดครับเนี่ยโอ้โหโ ไม่หมดแล้วก็ลุ้นกันต่อจัดป้ารางวัลรวม126บาทมันก็ค่อยเพิ่มเรื่อยๆให้เราหรือเปล่าหรือทรงเบ็ด9บาทจะไม่ดีนะต่อไปเบ็ด20ช่วงนี้ใจเป็นไรไม่รู้ชอบเบ็ด20บาทนะชอบเบ็ด20บาท ครับผมเป็น20่บบาท30มหมุนไปเลยฮอคูณหนอ่หนอยคูณหน่อยขออยากได้คูณเยอะเยอะ่ะมีไหมป้าาอโอ,โอ,โอคูณสองแบาทมาเยอะอีกแล้วได้เยอะอีกแล้ว8บ,บาทดตูโซนนี้มันจะให้เราหรือบ่าเนี่ยพี่ ไหลยอยู่ไหลยอยู่คูนห้าแล้วตอนนี้คูณเจ็ดเออสี่ร้อยสี่บแปดบาทสวยงามสวยงามสวยอยู่สวยอยู่หลายๆวันนี้บนัดททาของอาจารย์ก็จะให้เป็น เกมดินเนอร์นะใครอยากได้บนัสทามก็คอมเมนต์มาบอกหรือบอกในกลุ่มได้เลยอยากได้บนัสทามครับอยากได้บนัสทามค่ะหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันนะกดลิงก์ด้านล่างนะอาจารย์ไม่บังคับให้สมัครนะร่วมเล่นกับอาจารย์นะให้อยู่ที่ท่านผู้ชมเลยกดใช้วิจรารณญาณจักรยานในการรับชมไปด้ต่อทำสมุนโวย หมุนหมุนไปหมุนไป mm. พลังเบ็ดยี่ต้องมาพลังเบ็ดยี่เบ็ดยี่เบ็ดยี่ต้องมาโอ้ยจ้าสตรีม ROV นะใครอยากเล่นจานก็คอมเมนต์มาบ่นได้เลยผมประมาณอย่างตึงอ่ะเล่นก็ประมาณได้ประมาณสิบกว่าดาวนะจานมีทีมดีนะอย่างตึงอ่ะครับผมโอ้คูณเยอะคูณเยอะดอกนี้คูณเยอะดอกนี้คูณเยอะ โอโ้โหโอ้โหพันสี่พันสี่มาแล้วพลังเบ็ดยี่เราพลังเบ็ดยี่เราบอกแล้วเบ็ดยี่พลังเบ็ดยี่มาแล้วโอ,โ,โอ้โหไปเดี๋ยวลองเบ็ดสามดูดิเบ็ดสามสิบดูดิเบ็ดสามสิบดูสิเอามาหรือเปล่า ไปไปไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยดองนี้โอ้โหเป็นสามสิบบาทโอ้โหโอ้โหเป็นสามสิบนำมาสามบาทนำมาสามบาทโอ้โหสี่ห้าบาทผมอยู่คุ้ไมไหมเนี่ยโอ้โหได้ร้อยหนึ่งแต่เสียตังค์ไปแล้วสามร้อยบาท โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูด,ดีจริงๆนะแล้วกลับไปเบ็ดยี่เหมือนเดิมอาจารย์คัดสัน่นคัดเรื่องมาให้ทุกคนแล้วจา,ากไปก็อย่าลืมนจ้าฝากคนและก็แช์กับช่องจานพีตีมือแตกกันดูอ้าวสเก,กตเตอร์อีกหนึ่งตัวหมาหรือเป,เปล่าลุนลุนลุนอีกหนึ่งตัว สลัดผักลงก็ได้โอ้โหสลัดไม่ลงเลยไอสลัดโอ้โหหส,สองแปดสิบบาทมาจานไปดัอยูเหรอก,กาแฟของกาแฟเออเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟหน่อยเออจานต้องการคาเฟอีนกลังกายครับผมมาดร้อยสี่สิบบาทร้อยสี่สี่เออ แต่งแบบแต่งไม่เยอะนะแต่ทรงมันก็แต่งอา้าวสกแกตเตอร์เขาติดตัวแต่งไม่ค่อยเยอะนะฟรีเกมหรือเปล่าฟรีเกือรหรือเปล่าฟรีเกือรหรือเปล่าเรามาดูกันอาจารย์ล็อกมาแล้ว่วงเวลาบนนัดทามอะ่ะฝ่ายลุยขอสเต็กเนื้อ,อย่างคุนติสวยไดแปดบาทเลดอ้โห เออมาเออ,ออกาแฟาออกาแฟ,าออาฟาหน่อยบุญแฟร์ฮะไม่ทำไมมันแต่งหรวจังวะโอ้โหสิงเกรอร์หรือเปล่านี้สิงเกรอร์หรือเปล่านี้เออกาแฟเออมาสเต็กแฮมเบอร์เกอร์เออมา,ค,มอออมาคุณเท่าไหร่คู 1, นสิบห้าโอ้1890บาทลุงวันซุปเปอร์เมกา้าเมก้า โอโหไปไปอ้าวได้หมุนฟรีเพิ่มอีกห้าหมุนอ่าจับประาำอย่างเงาแล้วจังหวะนี้คนรับวันนี้นะจานพีปั้นเก่งที่สุดในโลกคือคนรับจานพีปั้นเก่งที่สุดในโลกจัดไปจัดไปอเอ้ยโอ้โหดูดิดูดิพลังเป็นยี่เขาเอาเรื่องอีกแล้วอะโอ้โหไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลย บอก้อนโจรราวัลบอลก้อนโจอีกคูณยี่สิบแล้วนะขอได้ตัวอะไรก็ได้แบบหลักร้อยอย่างเงี้ยหลักห้าสิบก็ได้คูณยี่สิบไปแล้วอ่ะตัวไหนก็ได้เออเนี่ยยี่สิบบาทมาแล้วสเต็ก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 หน่อยสเต็กหน่อยอสเต็กหน่อยกอดเต็กหน่อยโอ้โหสั่นอย่างนี้ยเจ้คอไม่ค่อยดีเลย จานจะคอไม่ค่อยดีเลยสั่นอย่างเงี้ยเอ้ยสั่นนานจังเฮ้ยเดี๋ยวเป็นที่เน็ตจานเฮ้ยโอ,โ,โอ้โหโอ้โหดูมันสั่นสั่นอย่างกระจ้าเขาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่นเหนื่อยไม่ดีขันนนไปจ้าขอรีเฟชแป๊บหนึ่งโอ,โ,อโอ้โหโอ้โหมาต่อโอ,โอ้โหมามามาสายเน็ตจานไม่ค่อยดีไงเอ้าอะไรเนี่ยน่ะเป็นที่เน็ตนะ โอได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่มาอ,อ,อีกสามสิบหมดุดสามสิบหมุดสุดท้ายกำไรอยู่นะกำไรอยู่กำไรอยู่อ,อ,อยี่สิบบาทก็ยังดีได้ได้มาเท่าสองเท่าสามเท่าอย่างที่จันบอกนะก็ควรพักนะควรพักนะเล่นได้พอประมาณ ไม่ได้เล่นค่ะเอาไปนาตายนะอย่างนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดสปายให้กับช่องจานพีพิีมือแตกกันด้วยนะครับผมโ <c oughs> อ,อ้กล้หมดรอบไปแล้วนะ,ะวซคินะ้าเป็นไรก็ติดตามได้ในช่องจานพีตีมือแตกกันนะโอ้โหติดตามกันเยอะจะครบสองร้อยแล้วาจดีใจแล้วมาเจอกันกินจ,จ,รจก,ก,กรรมในกลุ่มนะจ๊ะใครอยากให้จานร,รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือบอกในกลุ่มได้เลยนะมีทั้งแจกวอลเล็ตและเครดิตนะจ๊ะมาสำหรับวันนี้จานพีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า